ขอสักหลังแบบนี้ได้ไหม
คลิปนี้ก็จะพามาอัปเดตนะฮะ
ไม่ได้ก็
ดูบ้าน
ถ้าอยากให้บ้านสวยเหมือนเขาเนี่ยต้องมีที่ดินนะ
เอ๊ะหรือว่าเป็นศาลา
เพราะว่าถ้าไม่มีที่ดิน
เอ๊ะหรือว่าเป็นอาคารพัก
ถ้าเราสร้างมันจะเป็นของคนอื่น
เอ๊ะ หรือว่าเราจะเรียกว่าอะไรดีนะครับ เราก็ยังไม่แน่ใจนะฮะ
นะ สวัสดีพี่เสือ
สวัสดีอดิศรแฟมิลี่นะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเรียกบ้านศาลาที่พัก
ครับผม
หรือว่าเป็น รีสอร์ทนะครับ รู้แต่ว่ามันสวยมากนะทุกคนเห็นไหมฮะ
ผมว่าต้องติดแอร์ถ้าทำสวยขนาดนี้แล้ว
ติดแอร์ติดแอร์แน่นอน
ถ้าไม่ติดแอร์มันจะไม่ดี ต้องติดแอร์ครับ
โอ้นะฮะตอนนี้มีการติด หน้าต่าง
ว้าว
เสร็จแล้วนะฮะ หนึ่งบานนะครับ
โอ้โห
อ้าวสองบานนู่น
งานคืบหน้าไปดีมาก
สองบานนะครับเสร็จแล้วสองบานนะฮะแล้วก็มี
ว้าว
เครื่องอะไรช่องลมนะครับ นะเป็นหน้าต่างบานเล็กๆนะฮะลักษณะคล้ายๆช่องลมเนาะนะครับ
มีอันนั้นด้วยพี่เสือพัดลมระบายอากาศ
สองบาน แล้วก็พัดลมระบายอากาศนะฮะ
ว้าว แจ่มเลย
ว้าวสวยงามนะฮะคือดูไปดูมามันคล้ายๆรีสอร์ทนะทุกคนนะครับ คล้ายๆรีสอร์ทที่อยู่ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆโดยเฉพาะเชิงเขาภูเขา
ลายมันสวย
เขาใหญ่
งาม
เชียงใหม่ เชียงรายแม่ฮ่องสอนนะฮะสไตล์นี้เลยนะทุกคนนะครับ งดงามนะครับ ตอนเย็นยิ่งงดงามนะเขาถ่าย
ใครชอบ
คนอื่นเขาถ่ายไปตอนบ่ายใช่ไหมครับ นะครับแต่ว่าพี่เสือติดถอนหญ้าอยู่ที่นาข้าวนะก็เลยไม่ได้มาถ่ายกับเขานะฮะแต่ปรากฏว่าพอมาถ่ายตอนเย็นนั้นกลับ สวยงามกว่านะเพราะว่าแสงจากดวงอาทิตย์นะฮะ นู่นนะครับเห็นไหมส่องลงมาวูบมันก็เลยเห็นความสวยงามที่ยิ่งกว่านะฮะ โอ้โห ไม่ธรรมดานะฮะเดี๋ยวพี่เสือจะไปเป็นนายแบบนะครับ ถ่ายรูป ไว้ลงในโพสต์ชุมชนนะลง Instagram ลง Facebook ด้วยนะฮะ พี่เสือแอบเห็นคลิป นะเขาถ่ายกันนะฮะเขาก็ถ่ายประมาณนี้
ของบ้านก็ นะน่าจะกำลังจะต่อโครงการนะครับ
เขาลงไปแล้วหลายช่องนะฮะโดยเฉพาะเจ้าของสถานที่นะฮะเขาลงไปแล้วเนาะ
โอ้โหนายแบบ
นะฮะเราก็
ไม่ได้ธรรมดาเลยนะ
เก็บไว้ ลงของเราบ้างนะฮะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นบรรยากาศยามแลงนะฮะจาก บ้านน้อยใจรักนะฮะ ของพี่เหน่งเมเดย์สตอรี่นะ สวยงาม เผลอๆถ่ายแค่นี้นะฮะถ้าใครไม่รู้ก็นึกว่าบ้านเสร็จแล้วด้วยซ้ำนะฮะ ใช่ไหม นะฮะดูไม่ออกหรอกนะฮะว่าบ้านยังสร้างไม่เสร็จนะฮะอ้าวไอ้นี่ก็ยังมาเข้าเฟรมด้วยเหรอ ฮะ อยากมาเข้าเฟรมด้วยเหรอฮะ หมาน้อยอยากเข้าเฟรมด้วยนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆนะทุกคนนะครับ นะมุมนี้จะเป็นหน้าต่างทรงสูงยาวนะครับโอ้มุมนี้แสงก็ตกกระทบ ป๊อดเห็นไหม ทุกคนดูนู่นนะฮะแสงส่องมาเจอหน้าต่างบานนี้เข้าไปอย่างจังนะครับ โอ้โห เป็นไงล่ะเห็นไหมดูไม่ออกเลยนะฮะว่ายังสร้างอยู่นะฮะมองมุมนี้นะฮะเห็นไหมครับ อ้าวนะฮะ จะพลาดไปได้อย่างไรขออีกสัก 2-3 แอคนะฮะ โอ้โหได้ตั้งหลายรูปเนี่ย ว่าจะขอสัก3รูปนะฮะถ่ายไปถ่ายมาน่าจะได้เป็น10นะฮะ เดินไปดูรอบๆต่อนะครับ การจัดวางก้อนอิฐนั้นสวยงามมากนะฮะเห็นไหมครับทุกคนนะครับ เขาเรียกว่า มีความเป็น โกธิกนะฮะในตัวเนาะนะครับ จะเรียกว่าอะไรดี นะนึกคำภาษาไทยไม่ออกนะฮะ โอ้โหสวยจริงๆนะครับ นี่นะฮะ ตามที่พี่เสือคาดเดานะฮะ คาดว่า เรียกว่าอะไรการดำเนินงานนะหรือว่าการก่อสร้างน่าจะแล้วเสร็จ นะร่วม 50% แล้วเนาะนะครับผมนะครับ มุมนี้ก็สวยนะฮะ อ้าวนี่นะครับ อ้าวนะฮะเดี๋ยวพี่เสือก็จะแอบไปเข้ากล้องอีกแล้วนะฮะ มุมนี้นะฮะ ตอนนี้ดวงอาทิตย์นะฮะจะลับขอบฟ้าแล้วนะฮะก็เลยมองไม่เห็นเท่าไหร่นะฮะเมฆเริ่มมาแล้วนะฮะมันก็เลยแสงที่ตกลงมาที่ตรงตัวอาคารตัวบ้านนี่นะก็จะ ไม่ค่อยสว่างนะเท่าไหร่เนาะนะครับ เดี๋ยวพี่เสือจะไปแอคอีกประมาณ3รูปนะทุกคน
แต่ผมมีรถที่เกียร์ไปให้ไปหน้า เดินทางไปใช้ว่าจะเที่ยง
ต้องพิงเบาๆนะฮะเพราะว่า
นี่ก็
กลัวว่าน้ำหนักตัวของเรานะ เดี๋ยวเสาหลุม
โอ้เพิ่นยังคิดว่าเพิ่นสิพิงเสาลมอยู่ได้กันเนาะเขาเจ้าโบกปูนไปจากวัดเท่าไหร่ <laughs> โอ้โหนะครับอันนี้ก็ โอ้สวยด้วยเนาะ
สวยๆนะฮะทุกคน
นี่ครับผมออกแบบได้สวยงามมากนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นบ้านพี่เหน่งนะครับผมเนาะเป็นห้องพักเป็นห้องพักเป็นห้องพักของพี่เหน่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูรอบๆนะครับ
สวยจริงๆ
นะครับอิฐประสานอันนี้อิฐประสานนะครับ
อิฐอะไรนะครับ
อิฐประสานครับผม
อิฐประสานนะฮะ
ครับผม
เขาเรียกว่าอิฐประสานนะครับ
นะครับผมอิฐประสานทั้งหลัง
ทั้งหลัง
เสาก็ทำเป็นก็เอาอิฐประสานมาตั้งเรียงเรียงเรียงให้เป็นเสา
ครับ
นะครับผมแล้วก็อิฐประสานมาก่อ
อืม
เป็นผนังทั้งสอง อันนี้มันดีอย่างหนึ่งคือหนึ่งเราไม่ต้องมาแบบทำฝ้าทำอะไรไงพี่มันจะแน่น
อืม
มั่นคงถาวร นะครับ ถ้าฉาบก็ดีกันเนี่ยเพราะว่ามันเดียวเป็นหู้จงปองเชียงแปง
<laughs>
แต่ว่า ถ้าทำหลังคาคุมหมดมันก็โอเคอยู่นะ
ครับ
เราก็ฉาบเฉพาะครึ่งเดียว เอายาแนวมาใส่ยาแนวมาปิดเพื่อกันน้ำฝนไงเวลาฝนสาด
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นรูเนาะ
ครับจะเห็นว่ามันเป็นรูนิดๆนะครับ
เป็นรูนิดๆแต่ว่าก็
นะมันไม่ได้สนิทไป 100%ครับ
เอายาแนวมาวาง โอ้สุดยอดครับผม
เอาอะไรมา
โอ้นี่ศาลาหน่อยเพิ่นนั่นเลยเพิ่นสิใหญ่เนาะ ศาลาหน่อยเพิ่นเนาะ โอ้ทางโน้นก็เขียวบรรยากาศดีเนาะ ที่ว่า ตอนเย็นทำไมมันบรรยากาศดีอากาศมันแบบว่าเย็นๆสบายๆเลยทำไมตอนกลางวันมันร้อน
ใช่มัน แสงมันสวยมากตอนเย็นทุกคนสังเกตดูนะฮะแสงที่ ตกกระทบลงมาจาก นะขอบฟ้าไกลนะมาอย่างพื้นที่ที่นาลุงพลตรงนี้นะสวยงามมากนะฮะ
ได้อยู่ครับผม เรียกว่าห้องพัก
มันมีเม็ดอันนั้นอ่ะ
มีสองห้องห้องด้านหน้านี่
นี่ ผมกินแล้วผมกินไม่หยุดเลย
ก็สรุปว่านี่จะเป็น ห้องพักนะหรือบ้านพักของพี่เหน่งใช่ไหมครับทุกคนนะครับคือพี่เสือนะ วันนี้ไม่ได้อัปเดตนะข้อมูลเลยนะฮะ มัวแต่ไปถอนหญ้าอยู่ก็เลยไม่แน่ใจว่าที่เขาถ่ายคลิปกันลงไปทุกช่องแล้วนั้นนะครับ
ไป นะ
นะเขาเรียกว่าสถานที่ตรงนี้ว่าอะไรเนาะนะครับใครทราบก็เม้นมาบอกพี่เสือด้วยนะฮะ โอ้สวยจริงๆนะ
อันนี้พี่เมย์ยังกินยังไม่ถึงในตัวข้างล่างนะ
อ้าว
ใช่อร่อยเลย
อ้าว
ค่ะพี่เสืออุตส่าห์แอบดูในแบบโพสท่าแบบเงียบๆอยู่เลย
นี่
ขอถามใน EP นี้เลยนะคะว่า
<laughs>
ลูกเห็นพี่เมย์ขับรถสักพักหนึ่งแล้ว
อ่ะ
พี่เมย์เคยขับคนเดียวไกลที่สุดกี่กิโลคะ
โห
ถึง 100 กิโลไหมอ่ะแบบว่า
ตอนนั้นไม่ถึงตอนนั้นเคยช่วยพี่เหน่งขับตอนลงใต้ ขับแป๊บเดียวก็ กลัวรถเยอะก็เลยให้พี่เหน่งขับ
อืม
ขับไม่ถึง100 โลหรอก
แต่ถ้าอยู่แถวๆนี้นี่จำปาดงนี่คือขับตลอดอยู่แล้วทุกวัน
น่าจะชิลแล้วนะ
ได้ชินและไปอัพคลิปไปมา
ชิว
อืม
สะดวก
อืม
ไกลสุดพี่
แล้วก็เข้าห้องน้ำ
ไกลสุดพี่เมย์เท่าที่ดูจากคลิปน่าจะเป็นตอนที่ไปมุกดาหารนะตอนที่พี่เมย์หัดขับรถ
อ๋
<laughs>
อก็ขับจากมุกขึ้นเขากกอก
อืม
อืมก็เกือบ 100 โล
เกือบ 100 โลนั่นน่ะใช่ไหม
โอเคนะฮะถือว่าไกลอยู่
เนาะ
ถึงไหม
ถึงถ้าจากบ้านลุงน่ะไปกกไอไปมุกดาหารนะถึงนะ100อ่ะ
90 กว่า
อืมโอเค
อืม อ่ะ
ไม่รบกวนพี่เมย์แล้วขอบคุณมากนะคะเจอกันช่วงเย็นขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
อ่ะอีก1 นาทีมาปิดคลิปหน่อยเร็ว
เชิญพี่เสือโพสท่าต่อค่ะ
อ่า
<laughs> พี่เสือได้ประมาณ 30รูปแล้วนะฮะมุม
อ่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่เป็นไรนะคะ
บ้านใหม่นะฮะ
ก็
สรุปแล้วคืออะไรพี่เสือตกข่าวเพราะมัวแต่ไปถอนหญ้าอยู่ บ้านหลังนี้
วันแรกก็บอกว่าศาลา
อ่า
วันที่สองก็บอกว่า ห้องอเนกประสงค์
อ่า
วันที่สามก็บอกว่า อะไรนะ บ้าน
อ่า
วันที่สี่ก็ไม่รู้ค่ะพี่เสือ ต้องดูแต่ละวันว่ามันคืออะไร
ต้องตามต่อไป <laughs> เห็นไหมพี่เสือบอกแล้วนะฮะมันยังไม่ลงตัวทุกคนนะครับ นะมีความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะฮะ นะ FC ก็ต้องตามดูคลิปทุกวันนะฮะถึงจะทราบแน่ชัดใช่ไหมครับผมนะครับ นะสำหรับคลิปนี้ก็นะครับถือว่าเป็นคลิปที่นะนำความสุขนะฮะมาเล่าสู่กันฟังนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะที่นาลุงพลนะฮะโดยนะตรงนี้นะก็เป็นของ Mayday Story กับพี่เหน่งเนาะนะฮะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมเสือพาไปนะครับอย่าลืมที่พีคอฟฟี่นะฮะ0927947526 สวัสดีครับ